สวัสดีครับอาจารย์ทุกท่านครับ จะเอาเฉลยเข้ากรงรวมครับผม ก็ว่า เจอของดีครับผม นกเป็นนกปากแดงครับผม นะครับ ปากแดงครับ ไอตัวเศร้ารูดครับเมื่อวานนี้ครับผมแต้มที่สามครับผม ปากแดงครับ ก็เพิ่งเคยเห็นครับผมอาจารย์ทุกท่าน นกปากแดงครับ จะไม่ค่อยชัดครับผม นี่ครับผม นกปากแดงครับ อืมครับผมตัวเศร้ารูดเมื่อวานครับผมแต้มที่สามครับ ศพปากจะแดงครับผม แดงที่เป็นอยู่ข้างในครับ จริงๆแล้วไปตามตัวนี้ครับผมผมว่าถูกตัวครับเซียนแอมได้เมื่อวานนี้ครับผมเฉลยเจ้าชาลีครับ นะครับ เสียง ผมไปเจอไว้ครับเสียงดุครับผม เสียงโอ้โหครับกระโชกครับผม เสียง ไม่กลางครับเสียงเล็กเล็กขึ้นขึ้นนิดๆครับผม แล้วก็เรียกเร็วครับเรียกเร็วสำนวนป่าเลยนะครับผม ไม่ใช่เร็วรัวนะครับผมนกป่าตัวนี้ครับ ตั้งแต่ได้ยินนกป่าขันมาก็โอ้ประทับใจมากครับนกตัวนี้ครับผม ถ้าถูกตัวนะเดี๋ยววันหลังผมจะไปฟังอีกครับผม เพราะว่ามันข้ามฟากไปครับ เข้าไป เหยียบเจ้าชาลีของเซียนแอมเมื่อวานนี้ครับผม เนี่ยครับนกตัวนี้ครับ เรียกเร็วครับ เรียกเร็ว เรียกเร็วจังหวะป่าครับผม ไม่ใช่เร็วจังหวะลูกผสมนะครับ ครับ ตัวนี้ก็ตัวแรกครับผมตัวแรกของ เจ้าเพชรกำแพงครับ คูดีครับผม ใส่ไว้ไกลครับ ใส่ไว้ไกลจะเห็นโอ้โหขย่มกิ่งไม้คูครับกว่าจะเหยียบครับนานครับผม ปากดำครับตัวนี้ครับผม ปากดำเป็นธรรมดาครับ อันนี้ก็เป็นแต้มสองครับแต้มสองนี่ก็ เหยียบเร็วครับผม เหยียบเร็วครับ นะครับ นะครับมาดูแต้มที่สามตัวเศร้ารูดครับผม นะครับ แดงครับเห็นชัดเจนเลยครับผม ทำครับผม ลองทำดูครับผม ต้องลองครับตำราต่างๆครับผมเราคนต่อนกครับ เราต้องลองทุกอย่างครับผม ลงทุกอย่างครับ เดี๋ยวจะชำเจ้าตัวนี้ครับเผื่อถูกตัวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวว่างๆตอนเย็นเดี๋ยวจะไปฟังอีกครับว่าใช่ไหม โอ้โหเสียง เสียงดุเหมือนคนตะโกนด่านะครับผมเสียงกระโชกครับ กระโชกปัดปัดปัดแล้วครับผมเรียกอะทั้งเรียกทั้งครูครับผม จนว่าโอ้สะท้านเข้าไปใน ในหน้าอกในใจผมเลยแล้วครับผมนกตัวนี้ครับ ได้ยินนกป่ามาเป็นร้อยครับผม โอ้เสียงดุมากครับผม เสียงนี่โอ้ สุดปัดสุดปัดเลยครับเรียกโอ้โหเรียกแบบกระแทกกระแทกเลยครับผม สำเนียงป่าแบบดุดุดันเลยครับผมโอ้เป็นตาน่ากลัวเลยครับถ้าเป็นนกต่อ ครับ แต้มสองแต้มสามเอา เฉลยสวยๆครับผม คามดีทุกตัวครับ ที่ที่ชมไปคลิปเมื่อวานนี้แหละครับผม แล้วเดี๋ยว จะใส่ปลอกขาไว้สองตัวครับอันนี้เป็นนกนกเขาน้ำจางครับแต่คนละฝั่งครับกับที่หมึกหนา เดี๋ยวจะลองทำตัวตัวหมายครับผม ตัวหมายถ้าใช่นะครับเดี๋ยวจะไปฟังอีกทีนึงว่ายังอยู่ไหม ถ้าขันขึ้นก็จะจำได้นะครับนกตัวนี้ครับผม เดี๋ยวลองทำดูครับแต่เข้ามาได้ยินเรียกครับไวครับเรียกไวครับ กับตัวปากแดงครับผมเดี๋ยวจะทำไว้ สักหน่อยครับผม ครับไม่มีอะไรมากครับผม เช้าเช้าวันนี้ครับก่อนไปทำงานครับเอาเฉลยมา ให้ อาจารย์ทุกท่านครับได้รับชมครับผม ต่อมาก็เป็นอย่างนี้นะครับผมเอาตัวไหนดีๆแล้วก็มาชำไว้ครับ ตัวไหนที่ไม่ได้ยินเสียงหรือว่าไม่ชอบใจก็ ใส่กรงรวมไว้ก่อนครับผม เอาขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมครับผม ช่องนกเขาใหญ่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ครับอาจารย์หนุ่มครับผม ติดตามชมคลิปหน้าครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ